สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่นี่ม.อุบลวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาดูอีกหนึ่งบรรยากาศช่วงเย็นที่พื้นที่สวนสาธารณะ เจ็ดสิบ ไร่นะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ไกลสุดก็คือสะพานแดงนะครับแล้วก็มีน้ำพุนะครับที่เปิดให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับรวมไปถึงนะครับมีไฟส่องสว่างนะครับทั่วพื้นที่เลยนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับ วิศวกรนะครับที่ออกแบบในส่วนของระบบไฟนะครับอยู่กับผมตรงนี้นะครับวิศวกรปรีชาสมสอนครับ
ครับสวัสดี
หรือว่าทอยนะครับ สวัสดีครับทอยครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตพูดคุยสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับในส่วนของทอยนี้ก็อยู่ที่งานไฟฟ้า
ครับ ใช่ครับสำนักงานบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับเห็นว่าทอยเป็นศิษย์เก่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเกียร์ไหนครับ
เอ่อเกียร์ยี่สิบครับ
เกียร์ยี่สิบวิศวะ
ครับ วิศวะไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้านะครับทำงานที่มอเรานานแค่ไหนแล้วครับ
ประมาณสี่ปีกว่าๆครับ
อ๋อสี่ปีกว่าๆแต่ก่อนก็อยู่ภาคเอกชนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวจะพูดคุยต่อนะครับในข้อมูลก็แล้วกันแต่ตอนนี้ขอดูในส่วนของเห็นบอกว่าทอยนี่เป็นคนออกแบบในระบบไฟเลยใช่ไหม
ก็ออกแบบในระบบไฟทั้งหมดอะครับ
ครับ
ของโครงการ
พื้นที่ตรงนี้ก็คือวันนี้เป็นการเปิดระบบไฟฟ้า
เปิดใช้
ทดสอบดู
เปิดใช้งานวันแรก
อ่ะมีทั้งหมดโคมไฟประมาณกี่ดวง
โคมไฟทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบโคมครับเป็นโคมไฟถนนใช้ใช้โซลาร์เซลล์ครับ
อ๋อใช้ไฟโซลาร์เซลล์
ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์
ครับอ่าซึ่งก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ที่เห็นอยู่ตรงกลางสระน้ำนี้เป็นน้ำพุที่ใช้ไฟจากยังไงนะโซลาร์เซลล์
ครับ เอ่อ น้ำพุก็ใช้ไฟโซลาร์เซลล์เหมือนกันครับแต่ก็คือมันเป็นระบบไฮบริดก็คือเป็นระบบผสมไฟ
อ๋อ
ระหว่างไฟไฟไฟจากธรรมดากับไฟโซลาร์เซลล์
ครับ
ถ้าไฟโซลาร์เซลล์ไม่พอก็ไฟเนี้ยมันก็จะทดแทนครับ
อ๋อนี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
สามารถรับรับพลังงานได้ผมไม่เข้าใจเขาเรียกว่ายังไงกี่วัตต์อะไรยังไงนะ
ก็แผงละสามร้อยสี่สิบวัตต์หกแผง
สามารถที่จะปล่อยพลังงานหรือว่าไฟฟ้าได้
ครับ ก็ปั๊ม หนึ่งจุดห้า แรงม้าครับ
อืม
ปั๊มน้ำพุก็รับได้
ครับพื้นที่ตรงนี้ที่ทอยบอกว่าได้ออกแบบในระบบของไฟฟ้าส่องสว่างในโซนโซนไหนบ้างครับทอยที่ที่แต่ก่อนนี้แถวนี้อาจจะดูมืดไปเลย
ใช่ครับแต่ก่อนนี้ก็คือโคมไฟมันชำรุดเดิมก็ไม่ได้ใช้งานเลย
อ่า
ก็ทีนี้ก็คือปรับปรุงก็คือให้มีไฟแสงสว่างรอบๆเจ็ดสิบไร่
ครับตรงตรงด้านหลังของทอยนี้รวมไปด้วยไหมเส้นทางของการออกกำลังกาย
ครับ ใช่ใช่ครับรวมด้วย
อ๋อครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูแถวสะพาน
ครับครับ
นะครับว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของทอยเอ่อเดี๋ยวขอดูที่แผงโซลาร์เซลล์ก่อนได้ไหม
ได้ครับได้
ครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกในการเปิดระบบนะครับ นี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ ตัวนี้คือแผงแผงสลับปั๊มครับ
ครับ
อีกชุดหนึ่งก็คือแผงสำหรับระบบแสงสว่าง
อืม
รอบทั้งหมดครับ
ครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินดูภายในกันก่อนนะครับ
ครับ
ว่าความสว่างเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ มาเลยครับ นี่คือโคมไฟใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นโคมไฟถนนหลอดก็เป็นหลอดขั้วเกลียว
อ่า โอ้
อี ยี่สิบเจ็ด นี่นะครับยี่สิบ
ครับ
วัตต์ครับ
โอ้ สว่างได้อยู่นะ
ครับ เราก็สว่างได้อยู่ก็คือเราจะติดตั้งทุกๆประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เมตรครับ
อ๋อห่างกันประมาณ
ต่อโคม
ยี่สิบ เมตร
ครับ ไม่เกินนี้
เดี๋ยวลองดู นะครับอืม
ก็คิดว่าแสงสว่างน่าจะเพียงพอสำหรับทางเดินนะครับ
ครับ เนี่ย ศาลานี้อาจอาจจะต้องเพิ่มไฟส่องสว่างนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งการปรับปรุงภูมิทัศน์
ก็มีมีอยู่โครงการข้างหน้าเนี่ยจะทำห้องน้ำอะครับ
โอ
เห็นคุยคุยกันอยู่
้ จะเห็นว่าเชิงสะพานด้านโน้นก็มีไฟส่องสว่างเป็นโคมไฟใช่ไหม มีกี่ดวง
เออ ก็คือข้างละหกครับ
อ๋อ ข้างละหก
เป็นไฟสนามสูง หกสิบ เซน แล้วก็จะมีสปอตไลท์สำหรับส่องไปหาสะพานอยู่ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือ
อ๋อนี่ยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ไม่ได้เปิดครับ ยังไม่ได้เปิด
โอ้ โอ้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นี่ก็เท่ากับไฟสองร้อยยี่สิบเลยใช่ไหม
ใช่ มันเป็นไฟเราเราแปลงไฟจากเอ่อโซลาร์เซลล์มาเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ
อ๋อ ครับ โอ้ขอดูมุมนี้หน่อยนะครับ สวยมาก นี่ครับ รู้สึกว่าเป็น อ่า แลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยก็ว่าได้ใช่ไหมคุณทอย
ครับ
อ่า
เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูก็ได้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเปิดไฟครับ
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาต หา
มันจะมีเบรกเกอร์ควบ
มันจะมีเบรกเกอร์ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ควบคุมอยู่ครับ
อ่า
ตอนนี้คือเปิดเปิดสำหรับเออเวลาใช้งานเยอะๆอะไรประมาณเวลาเราจัดจัดงานนะครับ
เดี๋ยวนะ โอ้ เพิ่มความสวยงามเข้าไปนะครับ ให้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มีสองฝั่งเหรอครับ
มีสองฝั่ง ฝั่งนู้นก็มี แต่คิดว่าเวลาถ่ายรูปน่าจะแยงตาอยู่
อืม เดี๋ยวเราขอฝั่งเดียวเนาะ
ครับ ถ้าถ่ายฝั่งเนี้ย
โอ้โห
ถ้าถ่ายฝั่งเนี้ยก็เปิดฝั่งเนี้ยครับ
สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่คือสะพานแดงนะครับ ที่สวนสาธารณะพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่ในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เราเปิดทดสอบระบบไฟวันนี้วันแรกนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปปิดรายการบนบนสะพานกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูมุมสูง
หรือจะให้เปิดฝั่งนู้นนะครับ ปิดฝั่งนี้
อ่าได้ได้คุณทอย
จะได้ส่องมานู่น
เดี๋ยวให้ทอยไปไปเปิดไฟอีกฝั่งหนึ่ง
จะได้ชัด ครับ มันจะได้ไม่
นะครับ โหท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ อีกหนึ่งความสำเร็จนะครับในเรื่องของการติดตั้งระบบไฟส่องสว่างนะครับที่บริเวณ พื้นที่สวนสาธารณะ เจ็ดสิบ ไร่นะครับแล้วก็ตรงสะพานแดงนี้เด่นชัดมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งนะครับมองเห็นคุณทอยอยู่บนสะพานนะครับ สวยงามมากนะครับเดี๋ยวพูดคุยสักเล็กน้อยในช่วงท้ายก็แล้วกันเป็นไงบ้างทอยยืนอยู่ตรงสะพานเป็นไงตอนนี้อากาศดีไหมครับ
เย็นครับเย็นสบายครับ
มองออกไปเป็นไงวิวอาจจะ มืดไปหน่อยใช่ไหมแต่ก็พอมองเห็นใช่ไหม
ใช่ครับถ้ามาตอนเย็นๆเนี่ยก็คืออาจจะ ได้วิวสวยๆ
ครับเป็นไงทอยรู้สึกไงเวลาที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นนักศึกษาบุคลากรมาถ่ายภาพ พื้นที่ตรงนี้สะพานนะครับรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจอยู่ครับแล้วก็ภาคภูมิใจอยู่ที่เห็นนักศึกษาแล้วก็บุคลากรให้ความสนใจและผลตอบรับเป็นอย่างดีครับ
ความสำเร็จในครั้งนี้คิดว่า มีส่วนเกี่ยวข้องในส่วนไหนบ้างพูดถึงหน่อย
ก็ ก็เป็นผู้ออกแบบแล้วก็ควบคุมงานครับ
อ่า
ก็แนวคิดก็มาจากของทางด้านของสำนักงานนะครับก็มีท่าน รอง อธิการบดีครับ
ครับ
อาจารย์กิตศรีวรมาศครับก็คือ แล้วก็ท่านผู้ช่วยอาจารย์ถนัดกิจชาลีรัตน์ครับ
อ่า
เป็น
ท่านก็ดู
ให้การให้การสนับสนุน
อืม
แนวคิดเป็นอย่างดีครับแล้วก็มีในส่วนของคณะศิลปะประยุกต์และก็งานเขียนแบบด้วยครับ
นี่คืออีกหนึ่งความสุขของพวกเราชาวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ ที่ได้พัฒนานะครับ เพื่อที่จะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการผ่อนคลายนะครับให้กับบุคลากรและก็นักศึกษานะครับขอบคุณทุกท่านกันและกันที่ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาตรงนี้นะครับขอบคุณทอยแล้วก็
ครับ
ทีมงานทุกคนเลยนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับวันนี้มาพูดคุยในรายการกับเรานะครับนี่คือศิษย์เก่าม.อุบลนะครับปรีชาสมสอนนะครับหรือว่าทอยนั่นเองขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
โอ้รู้สึกว่าฟ้าแลบแล้วครับ กลับบ้านเลยครับคุณทอย
ครับ
โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับที่นี่ม.อุบลลาไปก่อนครับสวัสดีครับ